วันนี้แทบจำสสหญิงนะครับไม่ได้นะครับ
ค่ะ ก็ว่า
เหมือนชนเผ่าอาข่าไปแล้วนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าสาวสวยที่ไหนเดินมานะคะ
ครับผมก็ต้อนรับนะครับท่านสสหญิงนะครับสสจุฬาลักษณ์ขันสุธรรมนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลโล้ชิงช้านานาชาติบ่อชำตุนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่ตำบลแม่สลองในของเรานะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ขอทีมงานนะครับจัดขบวนนักแสดงนะครับที่แต่งชุดด้วยชนเผ่าที่สวยงามครับแล้วก็สักครู่ก็ขออนุญาตเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดนะครับ
พิธีเปิดนะคะ
ขอบคุณนะครับนิว ทเวนตี้โฟร์นะครับนะ ขอบคุณช่างภาพนะครับทุกแขนงเลยนะครับภาพในวันนี้นะครับนะท่านก็จะได้นำไปเผยแพร่นะครับในช่องทางต่างๆนะครับซึ่งหาไม่ได้ครับที่จะรวมเอาพี่น้องชนเผ่าชาติพันธุ์มาอยู่ที่นี่นะครับรวมกันแบบนี้นะครับ
ค่ะ หลากหลายชนเผ่านะคะ
ใช่ครับรับรองว่าวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยเราติดตามสื่อช่องโทรทัศน์หรืออผ่านช่องทางอื่นๆนะครับก็จะได้เห็นนะครับความยิ่งใหญ่และอลังการของพี่น้องชนเผ่าชาติพันธุ์ที่มาร่วมในงานเทศกาลโล้ชิงช้าในวันนี้ครับน้องหมีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะในช่วงเวลานี้นะคะก็เราจะขอเคลื่อนขบวนนะคะจากด้านหน้า ลานพระสยามนะคะ ก็มาอยู่ที่เวทีนะคะเพื่อที่เราจะเข้าสู่พิ